สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะเริ่มที่โปรแกรม Payroll นะคะ โดยการที่เราจะกำหนดระบบเงินเดือน อัตราค่าลดหย่อนต่างๆ อัตราภาษีตามภงด91 ของปีปัจจุบัน แล้วก็เพิ่มชื่อบริษัทและวันเริ่มใช้โปรแกรมนะคะ เราไปที่โปรแกรมนะคะ เราเลือกที่ Payroll จะได้หน้าต่างแบบนี้แล้วนะคะ ให้เราคลิกเลือกที่ข้อกำหนดของระบบนะคะ เราจะได้หน้าต่างแบบนี้ เราจะไปที่แก้ไขข้อกำหนดระบบเงินเดือนค่ะ ดับเบิลคลิกเข้าไป จะขึ้นสำนักงานใหญ่นะคะ กดโอเค ชื่อผู้จ่ายเงิน นางสาวงามจริงดีพร้อมนะคะ ตำแหน่งผู้จ่ายเงินบัญชีการเงินนะคะ แล้วก็รหัสบริษัทนำส่งกองทุน ไม่ใช่นะคะ รหัสบริษัทส่งธนาคาร 0410000339 เลขที่บัญชีธนาคารของบริษัทที่ใช้จ่ายระบบเงินเดือนนะคะ 250-2-10000 4 ตัวนะคะ แล้วก็-1 เลขที่ประกันสังคมนะคะ 100055088 1 ลำดับที่สาขา 00 นะคะ 4 ตัว หลังจากนั้นมาที่รหัสสปส.ที่รับผิดชอบ 09 ชื่อนะคะ พื้นที่ 9 ลำดับสาขานะคะ 00 ชื่อผู้นำส่งปประกันสังคม 1 นะคะ นางสาวงามจริงดีพร้อมด้วยเราจะ Ctrl C นะคะ แล้วก็มา Ctrl V ตำแหน่งก็เช่นเดียวกันค่ะ เราไปที่หน้า 2 นะคะ ก็ไม่มีอะไรต้องแก้ไข ก็กดบันทึกค่ะ หลังจากนั้นเราจะมาที่อัตราค่าลดหย่อนนะคะ โดยเราก็จะไปที่แก้ไขข้อกำหนดค่าลดหย่อนในการคำนวณภาษี ดับเบิลคลิก แล้วเราจะเปลี่ยนเฉพาะข้อมูลที่ต้องเปลี่ยนนะคะ ในที่นี้ก็คือมาที่คำนวณอัตราประกันสังคมอัตราที่ 1 เริ่มจากเงินเดือนนะคะ 01 ถึงเดือนที่ 1 ถึงเดือนที่ 6 เงินสมทบประกันสังคมเนี่ยจาก 3% เปลี่ยนเป็น 5% ไม่เกิน 750 ตรงนี้ก็เช่นเดียวกันนะคะ จากเดือนที่ 7 ถึงเดือน 12 เนี่ยก็เปลี่ยนเป็น 5% ไม่เกิน 750 กดบันทึกค่ะ หลังจากนั้นเราจะมาที่อัตราภาษีตามภงด91 นะคะ เราก็จะไปที่แก้ไขข้อกำหนด แก้ไขกำหนดอัตราภาษี เงินได้บุคคลธรรมดาแบบใหม่ ขั้นต่ำนะคะ 1 บาทถึง 100,000 นะคะ เปลี่ยน อัตรา 5% แล้วขั้นที่ 2 เนี่ยก็เริ่มจาก 100,000 นะคะ 101,000 ค่ะ ไปจนถึง 300,000 อัตรา 5% นะคะ กดบันทึกค่ะ หลังจากนั้นเราจะมาเพิ่มชื่อบริษัทและวันเริ่มใช้ระบบนะคะ เราก็จะไปที่ฐานข้อมูลก่อนนะคะ ไปที่ฐานข้อมูลค่ะ เลือกเมนูหลักเราไปที่ฐานข้อมูล เลือกเพิ่มแก้ไขรายชื่อบริษัท แล้วจะมีไม่ระบุเจ้าของนะคะ ให้เรากด F2 เพื่อแก้ไข ชื่อบริษัทนะคะ เราก็จะเป็นบริษัทดีและเก่งจำกัด ที่อยู่นะคะ เลขที่ 615 อาคารจิตอุทัย ชั้น 9 ถนนรามคำแหง แขวง หัวหมาก เขต บาง กะปิ กทม. 10240 นะคะ เบอร์โทรก็มีให้แล้ว เลขประจำตัวผู้เสียภาษีนะคะ 1-2000-300 ชื่อผู้ประกอบการตรงนี้เราก็จะ copy จากด้านบนมาเลยนะคะ เราไปที่หน้า 2 นะคะ ก็ไม่มีอะไรต้องแก้ไข วันที่เริ่มใช้ระบบนะคะ เราจะต้องเปลี่ยนเป็น 010258 นะคะ หลังจากนั้นเราก็จะ F10 เพื่อบันทึกค่ะ ก็จะบันทึกเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ